สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับช่องเนยซากุระ ชาแนลค่ะ อย่าลืมติดตามช่องสำรองนะคะ ชื่อว่าเนยซากุระ ชาแนลช่องสำรองค่ะ แล้วก็อีกช่องเป็นช่องเก่าค่ะ ตอนนั้นเพิ่งเริ่มเล่น YouTube นะคะ ก็ชื่อว่า เนย The Gang Family นะคะ อันนั้นคือช่องเก่าเนอะใช่ค่ะมา ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาทุกคนมานาน คิดถึงเขาไหมคะนี่หน้าตาของเขา โอ้ยตกใจหมดเลยอย่ามาดูตรงนี้สิ นี่นะคะน้องข้างบ้านก็มากับเราด้วย นี่ หน้าตาน้องข้างบ้าน ขอโทษด้วยนะคะกล้องมันเป็นแบบนี้ค่ะ คิดถึงทุกคนมากเลยนะคะไม่ได้ลงคลิปมานาน1วันนะคะ ก็คิดถึงมากมากเลยนะคะทุกคน ใช่แล้ว อันนี้น้องข้างบ้าน ชื่อว่าน้องอัน อย่าลืมไปติดตามช่องน้องอันอีกอันหนึ่งด้วยนะคะ ชื่อว่าทิพาพรอัญชันค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ